สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับพี่อิ๋วนะคะ YouTube MYCUP Channel Page ใส่สูตรเครื่องดื่มสร้างอาชีพค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำเครื่องดื่มเมนูชาไทยเย็นนะคะ สูตรนี้นะคะบอกเลยว่าอร่อยกลมกล่อมหอมกลิ่นชาไทยมากๆเข้มข้นมากๆค่ะสำหรับส่วนผสมนะคะ พี่อิ๋วใช้ลองบีชชาไทยนี่เลยค่ะเพื่อนๆหากใครกำลังมองหาชาไทยคุณภาพดีรสชาติเข้มหอมกลมกล่อมไม่ซ้ำใครต้องนี่เลยค่ะลองบีชชาไทยนะคะให้รสชาติหอมเข้มสีเข้มจบในซองเดียวไม่ต้องผสมชาหลายชนิดค่ะแล้วก็มีต้นทุนต่ำด้วยนะคะเพื่อนๆพี่อิ๋วเปรียบเทียบชาไทยลองบีชกับชาไทยยี่ห้ออื่นนะคะลองบีชจะให้รสชาติและสีที่เข้มข้นกว่าค่ะ ดังนั้นเวลาใช้เราจะใช้ในปริมาณที่น้อยกว่านะคะทำให้เราประหยัดต้นทุนได้มากกว่านั่นเองค่ะส่วนผสมต่อไปก็จะเป็นน้ำร้อนนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็จะเป็นครีมเมอร์ค่ะครีมเมอร์ลองบีชนะคะลองบีชครีมเมอร์เหมาะสำหรับมืออาชีพค่ะลองบีชครีมเมอร์จะทำให้รสชาติหอมเข้มแล้วก็ไม่รบกวนกลิ่นของชาด้วยนะคะที่สำคัญนะคะไขมันทราน 0% ค่ะเพื่อนๆแล้วก็จะมีนมข้นหวานนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น ท็อปปิ้งนะคะที่เราจะใช้ก็คือลองบีชบุกบราวน์ชูการ์ค่ะ บุกบราวน์ชูการ์จากคอลลาเจนชั้นดีนะคะหนึบหนับบอกเลยว่าเข้ากันสุดๆเลยนะคะกับเมนูนี้ค่ะ อันนี้นะคะด้านในค่ะใบชานะคะใบชาแดงของเราค่ะ หอมเข้มมากๆนะคะหอมกลิ่นชามากๆเลยค่ะเพื่อนๆพี่อิ๋วใช้ใบชาแดงของลองบีชนะคะ2ช้อนโต๊ะค่ะ ก็ใส่ลงไปในแก้วกรองชาเลยนะคะเพื่อนๆ หลังจากนั้นเติมน้ำร้อน 180 ml ค่ะ พี่อิ๋วจะแช่ชาไว้แบบนี้นะคะ3นาทีค่ะเพื่อนๆเพื่อให้ชาเขาได้ออกรสออกสีออกกลิ่นเต็มที่นั่นเองนะคะ หลังจากครบ3นาทีแล้วนะคะเราก็จะกดนะคะสกัดเอาน้ำชาออกมาแบบนี้ค่ะ ได้น้ำชาแล้วนะคะก็เทใส่แก้วชงชาเลยค่ะ หลังจากนั้นก็ตามด้วยครีมเมอร์ลองบีชนี่ค่ะข้างในของเขานะคะ ใส่ลองบีชครีมเมอร์ที่ 1.5 ช้อนโต๊ะนะคะหรือ 1 ช้อนโต๊ะครึ่งนั่นเองค่ะ คนให้เขาละลายค่ะ คนแป๊บเดียวนะคะ เขาก็ละลายแล้วค่ะ ละลายเร็วมากๆ หลังจากนั้นเติมนมข้นหวานค่ะ อยู่ที่ 30 ml นะคะ แล้วก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขั้นตอนง่ายๆทำได้ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ เพื่อนๆหลังจากนั้นก็มาเทน้ำแข็งใส่แก้วเลยค่ะ เติมน้ำแข็งใส่ให้เต็มแก้วเลยนะคะ หลังจากนั้นก็เทชาไทยของเราลงแก้วไปเลยค่ะ สีสวยน่าทานมากๆนะคะ เพื่อนๆแล้วที่สำคัญก็หอมกลิ่นชามากๆด้วยเช่นกันค่ะและเราจะมาท็อปปิ้งด้านบนด้วยลองบีชบุกบราวน์ชูการ์นะคะ เพื่อนๆ นี่ค่ะ หอมกลิ่น brown sugar มากๆเลยนะคะ หนึบหนับเคี้ยวเพลินเข้ากันมากๆเลยนะคะ กับเมนูชาไทยของเราค่ะ ก็ท็อปปิ้งด้านบนแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ เมนูชาไทยเย็นของเรานะคะท็อปปิ้งด้วยลองบีชบุก brown sugar อร่อยหนึบหนับเคี้ยวเพลินค่ะ เข้ากันมากๆกับเมนูนี้ค่ะ พี่อิ๋วก็มาแบ่งปันเป็นแนวทางนะคะ ให้เพื่อนๆลองนำไปทำกันดูค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะกับเมนูชาไทยเย็นบุก brown sugar นะคะ เข้มข้นกลมกล่อมอร่อยเข้ากันมากๆค่ะ มีทั้งลองบีชชาไทยและลองบีชชาเขียวนะคะ ที่ให้รสชาติชาเข้มข้นหอมกลิ่นชา รสชาติเข้มสีเข้มนะคะ จบในซองเดียวไม่ต้องผสมชาหลายชนิดนะคะ มีทั้งชาไทยและชาเขียวค่ะ เพื่อนๆหาซื้อผลิตภัณฑ์ของลองบีชได้ที่ร้านจำหน่ายวัตถุดิบเบเกอรี่ใกล้บ้าน หรือจะสั่งออนไลน์ส่งตรงถึงบ้านที่ Facebook ลองบีชไซรัปนะคะ หรือ Shopee Lazada JD ก็ได้เช่นกันค่ะ ส่วนใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ เข้าไปที่ www.longbeachsyrup.com ได้เลยนะคะ และพี่อิ๋วจะทิ้งลิงก์การติดต่อเพิ่มเติมไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดคลิป และสูตรเครื่องดื่มใหม่ๆจาก YouTube MYCUP Channel และเพจแชร์สูตรเครื่องดื่มสร้างอาชีพนะคะ สวัสดีค่ะ